ดึกแล้วดึกแล้ว ขณะนี้เวลาตีหนึ่งสิบ แปดนาที
มีดกรีดแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมพี่น้อง คลิปนี้ มีนี่กรีดกลางคืนกรีดหัวค่ำกันเป็นมือแรกได้กระจายเป็นมือสุดท้ายของปีนี้แหละครับพี่น้องครับ ทดลองการ กรีดหัวค่ำตั้งแต่เริ่มกรีดแต่หัวโมงแรกนี่ก็ตีหนึ่งกว่าเลยเกือบจะเสร็จแล้วครับอีกสิบกว่าต้นแล้วพี่น้อง ไปครับ ตากล้องผม มียางหลายชั่วโมงแล้วจนว่าไฟไฟ
ไฟเบิด
ไฟกรีดยางเบิดแล้ว น่าจะเป็นมีสุดท้ายของปีนี้แหละพี่น้องเพราะว่ามันกัดมอจะสิ้นปีแล้วครับ อันนี้ลาชมพูด้วยนี่มันออกมาเนี่ย หน้าหน้าหนาวจะเป็นลาชมพูหน้าฝนจะเป็นลาดำ มีสุดท้ายของปีนี้แล้ว เป็นหูดัก
จักมีดน่ะในถ้วยน่ะ
หมายให้มันหกมีดหรือเปล่า <laughs> หนาวอยู่ก็จริงแต่ว่า
จนลืมเขา
หนาวอยู่ก็จริงแต่ว่าอากาศมันแรงมันแห้งยางมันก็เลย ถ้าจะบ่จะออกแล้วออกหน่อยละ เพราะเป็นอย่างแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ดีหรอกถือว่าเข้มข้นดีออกน้อยแต่เข้มข้น
อุ้ยมึน
ตัวนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าก็ให้พี่น้องทุกท่านกับ มีความสุข ปีใหม่สีมาก็ให้ทุกท่านจง พบแต่ความเจริญ เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเรื่องเอาไว้เนาะยี่สิบเจ็ดละ
ยี่สิบเจ็ดนะ
แรง แรง แรงยี่สิบเจ็ดนี่ก็สิพักพักไว้พักไว้คืนนึง แรงยี่สิบแปดก็สิมาเก็บ ไม่ใช่ต้นยางมีความรักนะราชมพู
จนอยากมีความรัก
ขายเช้ายี่สิบเก้า แล้วก็อาจจะพักหลังปีใหม่จะขึ้นมากรีดอีกรอบ แต่ว่ากับบ่แน่ดอกวันที่สามสี่สามอาจจะมากรีดอยู่ ให้ถั่วมาจักหน่อย ก็คือต้นนี้ขนาด ออกหัวท้ายได้เลยออกช่วงนี้กับช่วงนี้อย่างมันยังเต็มถ้วย
ป๊า
หัวจะออก <laughs> อย่างเขาออกก็อันนี้ออกที่หลังมูหัวจะออกร้อนตอน หัวสิปิดหนายางนี่เอง นี่ เส้นยางสิบ่เคยติดช่วงนี้ ช่วงนี้สิบ่ใครมีทอมีบางๆ
อืมไหลไว้อยู่
โอ้ยขวมละถ้วย
อืมค่ะ ขนาดมีแต่หัวกระต่าย ย่อยฮอดลิ้นแล้ว
หน้ายางต่ำแล้วล่ะใกล้สิปีหน้าก็สิน่าจะได้ขึ้นหน้าใหม่แล้วล่ะ โอ้ยจิกหัวครับ ซอยเบียดเนื้อเยื่อเจริญมากครับ กดสาวะ
อืม
อุปกรณ์จะมันยังในพลุงพลังตะขอผ้าเช็ดมีด ยากันยุง <laughs> ยีไมโครลงสวย ไปอีกสองสามต้นพี่ละ ค่ำคืนนี้ ปกติที่ถ่ายกัน ช่วงเช้าๆนะคลิปแต่ว่าวันนี้ ทดลองถ่ายกลางคืนบ้างว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้ามันโอเคก็จะถ่ายกลางคืนบ่อยๆขึ้น ถ้ามันไม่โอเคก็จะ งดถ่ายกลางคืนถ่ายแต่พอตอนเช้า
โอ้ยจนได้แยงไฟบ่เห็นก้อนยางไฟก็ได้
<laughs> โอ้ยกรีดโดนแห้ง ตั้งแต่หาโมงจนฮอดตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งกว่าแล้ว แก้วนี้ก่อนจะตั้ง
มาแล้ว มาแล้วโอ
น้ำเอ้ย
้
ขนมถ้วยฟู น้ำเยอะ นะสุดท้ายแล้วพี่น้องครับผมสุดท้ายสุดท้ายของค่ำคืนนี้ต้นสุดท้ายของคลิปนี้ของปีนี้แหละครับ คลิปกรีดยางก็น่าจะเจอกันปีหน้าพุ่นแหละทีนี้ อาจจะมีคลิปอื่นๆมาให้ดูกันเรื่อยๆครับ